อืม
สวัสดีครับผมสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic นะครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็ วันนี้นะครับมีสินค้าเข้านะครับผมก็ได้มาก็ไม่ค่อนข้างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เอามาให้ FC นะครับได้ เผื่อ แนวทางครับเผื่อหาอยู่นะครับ ผมก็วันนี้นะครับ จะมีมานะครับผม ชิ้นแรกเลยก็แล้วกันนะอาจารย์นะ นี่ครับชิ้นแรกนะครับเป็น ปี cross นะครับตัวนี้นะครับผมปี cross USB ได้นะครับผมปี cross นะครับ นี่ครับ ปี cross ปรับเบสได้เด้ออาจารย์นี่ครับปรับเบสตรงนี้เลยครับปรับความถี่ปรับอะไรได้เลยนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับท่านไหนหาอยู่ฝุ่นนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมฝุ่นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมนะครับ cross ครับพี่น้องครับผม cross BBX 2ทางหน้าขาวเด้ออาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม นี่ครับสภาพสวยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะครับผมหาผ้าก่อนเด้ออาจารย์ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเช็ดออกมาเหมือนมือหนึ่งเลยครับอาจารย์ตัวนี้นะครับผมสวย เป็น cross สองทางเด้ออาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมนี่ครับ cross สองทาง BBX หน้าขาวนะครับ ตัวนี้งานก๊อปนะครับ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับผม ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ราคานะครับ 1,200 บาทนะครับผมนะครับ แล้วก็มาดู ตัวนี้นะครับ เขาเรียกขยายหน้า mix หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะอาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ เป็นของโรเยนเด้ออาจารย์ตัวนี้นะครับผมรุ่น PCE 1088นะครับท่านไหนที่เคยเล่นก็ น่าจะรุ่นเก่านะครับผมก็รับเข้ามานะครับ นี่ครับหน้าตาด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ราคา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมก็จัดเลยครับพี่น้องอย่ารีรอครับผม ราคานี้ไปเร็วนะครับของโรเยนเดอร์มือหนึ่งเพลงนะครับผม มาดูที่ไมค์ครับผมนะครับไมค์ Shure นะครับผมตัวนี้เป็นไมค์ Shure นะครับ หัวไมค์ประมาณนี้นะครับผม หัวไมค์ประมาณนี้นะครับรุ่น MS58 เด้ออาจารย์นี่ครับ รุ่น MS58 นะครับมองเห็นไหม ครับ MS58 นะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกติเด้ออาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับเป็นสวิตช์2ปุ่มเด้ออาจารย์นะครับผม ตัวเครื่องก็ แบบนี้เลยนะครับผม แบบเล็กๆของ Shure นะครับ Shure คลื่น UHF นะครับตัวนี้นะครับผมของไม Shure นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ปล่อยราคาอยู่ที่พร้อมกล่องเลยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผม พร้อมกล่องพร้อมอะไรเลยนะครับมีอะแดปเตอร์ให้ด้วยพร้อมนะครับ ตัวนี้ปล่อยราคา 1,500 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่ครับ 1,500 บาทเด้ออาจารย์นี่โอ้ราคาแสบดากครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ไม้สายครับผม นี่ครับมีกล่องให้พร้อมนะครับผม มีสายสัญญาณให้พร้อมเลยนะครับแค่สวิตช์มันใช้ไม่ได้เด้ออาจารย์มันตรงอย่างเดียวเลยครับแต่หัวหนักมาก ตัวนี้ครับหัวหนักมากครับตัวนี้นะครับนี่ครับ น่าจะเป็นของแท้อยู่นะตัวนี้หนักจริงๆครับอาจารย์แต่ใช้งานได้ปกตินะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม500ครับ ราคา500บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ500เด้ออาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ อ่ะ ตู้เสียงกลางครับนี่ครับท่านไหนที่เอาไปฟังในห้องนะครับ มีมา2ใบเด้อพี่น้องนะครับผมนี่เป็นหน้า15นิ้วนะครับ เป็นปากคอมตัวนี้เป็นปากคอมนะครับ นี่ครับเป็นดอก PS นะครับ PA นะครับ15นิ้วนะครับพร้อมตะแกรงพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวช่างตากล้องถ่ายอ้อมๆรอบๆนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับลองแล้วนะครับผมเสียงดีมากเลยตัวนี้เป็นไม้อัดชานอ้อยนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ เป็นไม้อัดชานอ้อยนะครับท่านไหนที่หาอยู่เด้ออาจารย์นะครับผมนะครับ ราคาแสบดากครับพี่น้องครับผมใบละ 2,000 บาทพร้อมใช้งานนะครับผมใบละ 2,000 พร้อมใช้งานนะครับผมนี่ครับ นี่1ใบครับนี่ครับ1ใบนะครับ ใบละ 2,000 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับจัดเลยครับพี่น้องนะครับผมมาดูที่ตู้เบสกันบ้างครับผม นี่ครับเป็นตู้เบส ออเดอร์68นิ้วนะครับ ตัวนี้ออเดอร์68นิ้วครับเดี๋ยวส่องเข้าไปในรูครับ นี่ครับเป็นดอก ท้ำเห็นไหมเข้าไปข้างใน เนาะ นี่ครับ ดอกท้ำนะครับอาจารย์ตัวนี้ดอกท้ำนะครับเป็นดอก18นิ้วเด้อท่านไหนที่หาอยู่นะครับ หรือจะเอาพร้อมตู้เลยก็ได้ครับผมนะครับ หรือจะเอาพร้อมตู้เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ปล่อยราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับผม 2,900 บาทราคานี้นะครับ 2,900 บาทนะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ 2,900 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ดอกท้ำเลยอาจารย์ท่านนี้นะครับดอกท้ำนะครับ 2,900 นะครับโอ้ราคานี้ถูกมากเลยครับดอกท้ำ18 นิ้วเด้ออาจารย์ดูรอบๆเลยครับขอบเหล็กนะครับผม ตัวนี้ขอบเหล็กเลยนะครับ ขอบเหล็กนะครับผม นี่ครับสเปคคอนร้านอาทรนะครับผมนะครับ อ่ะมาดูที่ rack ตัวนี้กันบ้างครับผม rack ตัวนี้นะครับผมเป็น rack ของ คานินะครับนี่ครับเป็น rack ของคานิตัวนี้น่าจะประมาณ 8U นะครับผม ลึกก็ไม่ได้วัดนะครับนี่ครับ ตำหนินิดนึงครับอาจารย์ตัวนี้ครับตำหนินิดนึงตัวนี้ แตกนะครับตำหนินิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับแตกนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับเป็นแล็กอลูมิเนียมใส่เครื่องปรุงด้วยแต่ไม่มีผลต่อเสียงนะไม่มีผลต่อใช้งานนะครับเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมราคาตัวนี้นะครับผม 1,500 บาทนะครับ แล็กตัวนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องปั่นครับ เครื่องปั่นครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับเครื่องปั่นเด้อ นี่ครับเครื่องปั่น5โลนะครับหลุดมัดจำนะครับผมตัวนี้นะครับลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ ตัวนี้เน้นรับเองนะครับอาจารย์นะครับเป็นเครื่องปั่นดีเซลนะครับ5โลหนัก162กิโลนะครับผม นี่ครับโดยรวมนะครับ เป็นสีเอฟเฟกนะครับตัวนี้ ครับเป็นสีเอฟเฟกนะครับตัวนี้สีเอฟเฟกเนี่ยอาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับมีไฟดิจิตอลบอกด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวดูเครื่องครับผม ครับเครื่องสวยๆเลยครับ นะครับ ไอ้ที่ข้างล่างที่เห็นน่ะคือถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อาจารย์นะครับไม่ใช่เครื่องเยิ้มนะครับเป็นที่ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับมันไม่มีที่รองได้เลยอาจารย์แต่มันต้องถอดอย่างนั้นเลยครับถึงมันจะให้มันไหลลงไปข้างล่างนะครับ ตัวนี้ราคาจะครับ24,000นะครับผม 24,000 บาทท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมมาดูตู้กลางครับพี่น้องนะครับ ตู้กลางครับ อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับผม เป็นตู้กลางนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับเป็นตู้กลาง12 นิ้วด้วยครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ งานสวยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้งานสวยครับตัวนี้ โอ้มีดเนาะมีดผมคมๆครับผม นี่ครับ ดูสีครับพี่น้องสวยมากเลยครับ ครับ นี่ครับแกะให้ดูเลยครับเดี๋ยวว่าไม่เห็นหน้าตา ตัวนี้เป็นของแบรนด์ร้านเราเลยนะครับตัวนี้นะครับ ครับ นี่ครับ สวยไม่สวยดูเอาด้วยพี่น้องนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับเป็นตู้มือหนึ่งนะอาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่เด้อ เป็นตู้มือหนึ่งนะครับได้ตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็สลักชุดแขน ถ้าซื้อ4ใบมีสลักชุดแขนให้ครับเห็น FC ถามหาอยู่ว่าตู้รุ่นนี้มายังมาแล้วครับอาจารย์นะครับเป็นรุ่น RUK 112นะครับ เป็นตู้12นิ้วนะครับผมแล้วก็มีเพจหลังให้ด้วยเด้ออาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่มีเพจหลังให้พร้อมนะครับซื้อสเปคคอนใส่ก็ได้เลย ตัวนี้นะครับผมก็ ราคานะครับ 1,450 บาท มือหนึ่งนะอาจารย์นะครับ 1,450 บาทโอ้ราคานี้ถูกมากครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมมีหูเหล็กพร้อมเด้อพี่น้องครับ ซื้อ4ใบแถมชุดแขนฟรีนะครับผม ตัวนี้นะครับผมค่าส่งใบละ150 บาทนะครับ ครับมาเดี๋ยวพาไปดู rack กันบ้างครับดู rack ฝั่งนู้นครับผม นี่ครับ rack อลูมิเนียมครับผมตัวนี้ใส่วาเทคได้นะครับรุ่น 3,600 รุ่นตั้งแต่รุ่น 1,200 ถึงยันรุ่น 8,000 RMS ใส่ได้นะครับ rack ตัวนี้นะครับผม นี่ครับใส่ได้หมดเลยนะครับ4ตัวนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับผม มาเรียกเอานะครับมีน่าจะตัวนี้น่าจะ 4U หรือ 6U ไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้น่าจะ 4U นะครับ 4U น่าจะมี2นะครับอาจารย์ 4U น่าจะมี2ใบ รวมกันเลยครับท่านไหนมาเอานะครับราคาเท่ากันเลยนะครับผมตัวละ 2,300 บาทนะครับตัวละ 2,300 บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับผม ตัวละ 2,300 บาทท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามร้านเล็กๆด้วยนะครับอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ผมก็ จะพามา ดูอีกนะครับผมคลิปนี้ก็เคยลงแล้วนะครับก็ท่านไหนที่หาอยู่ก็ติดตามไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับไปเดี๋ยวไปดูสินค้าที่เราเข้ามาดีกว่า Power ครับผม Cloud Power Cloud ครับตัวนี้ Cloud ครับ คราวเดียวหมดนะครับผม <laughs> นี่ครับใส่ในครับเป็นหม้อเท่าฝ่ามือเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเท่าฝ่ามือเลยนะครับดูรายละเอียดนะครับสวยครับตัวนี้เครื่องเดิมๆนะครับผมสวยอยู่นะครับผม ด้านหน้าครับดูด้านหน้า นี่ครับด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับสวยนะครับตัวนี้สวยคราวตัวนี้สวยอยู่นะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมจัดเลยเด้อพี่น้องนะครับผม นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม นะครับผมก็ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับผมตัวนี้ ขับ 18 ได้ข้างละ2เนื้ออาจารย์นะครับคงปั๊มได้อยู่นะครับข้างละ2ราคา 6,000 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมจัดเลยครับพี่น้องนะครับผม นะครับสวยๆเลยด้านหลังครับถ่ายด้านหลังให้ FC ดูหน่อย ครับผม ด้านหลังนะครับ 6,000 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม 6,000 บาทนะครับผม นี่ครับ อ่ะ mix ครับผม mix เล็กครับตัวนี้ mix เล็กนะครับผม ตัวนี้ mix เล็กนะครับท่านไหนที่หาอยู่เจ๊ยังไงวะ นี่ครับ เป็น mix เล็กนะครับ ตัวนี้ มีเอฟเฟกต์ให้พร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ครับ มีเอฟเฟกต์ให้พร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ครับสินค้ามือหนึ่งนะครับท่านไหนที่หาอยู่เด้ออาจารย์นะครับผมก็เข้ามาเอาเลยนะครับผม ใบ ตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ราคา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท ราคาแสบดากครับพี่น้องนะครับผมมาอย่าพาไปดู สินค้าตัวไหนเข้ามานะครับ ไมค์ลอยครับ ลูกค้าห่อถุงมาอย่างนี้ก็เอาแบบนี้นะครับมีดมันมีสองอันเหรอ นี่ครับ เป็นไมค์ลอยโปรยูโรเทคนะครับคลื่นทขชนะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นคลื่น UHF นะครับ มีเสาให้พร้อม นะครับ นี่ครับตองหนึ่งเด้อพี่น้องครับ ตัวหนึ่งจะดังเบาข้างหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งดังปกตินะครับ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับผม แต่เครื่องทำงานได้ปกตินะครับ นี่ครับ นี่หัวไม้ครับ หัวไม้ หัวไม้ครับ ตัวนี้เป็นหัวไม้ของเขานะครับ นี่ครับ แล้วก็มีไม้สองหัวเด้อครับ นี่ครับ ไม้สองหัวนะครับ อันนึงตองหนึ่งหรือเปล่า อันนึงตองเจ็ดทำไมมันอย่างนี้ล่ะ อ่ะ แบบนี้แหละอาจารย์นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ มีอะแดปเตอร์ให้พร้อมนะครับผม อะแดปเตอร์ก็มีนะครับ อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ปล่อยราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผม ไมค์ลอย ตัวนี้ 1,000 บาทเด้อท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มี คอร์สมาลินี่นะครับผม คอร์สมาลินี่รุ่น 260 RTA นะครับผม ตัวนี้นะครับ 260 RTA นะครับ มีซีลอะไรให้พร้อมหมด เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผม ราคา Lazada ขายอยู่ที่ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับผม ให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ คอร์สมาหรือนี่ มาหรือนี่มาหรือนี่ นี่ครับ ตัวนี้ 12,900 นะครับ ราคาตัวนี้ 12,900 เด้อพี่น้อง คอร์สมาเลนี่รุ่น 260 RTA นะครับผม นี่ครับ 12,900 นะครับผม วันนี้ขายอยู่ที่นะครับ 12,000 บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ครับ ก็มี power ตัวนี้นะครับผมที่เข้ามาใหม่ครับ ตัวนี้เป็นของMicrotech รุ่น 22,000 นะครับ 22,000 Q นะครับ ตัวนี้นะครับ QR ตัวนี้ขับ 18 ข้างละ 3 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ เป็นนึงนะพี่ อันใดไหน
ว่า มี บ่ได้เปิดจักคราวบ่
อ๋อมีเดี๋ยวผมจัดการให้
เปิดจักหน่อยเอาไปเปิดครับมื้อเช้านะ
ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้
โอเคเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วกันยังเอาก็ได้
ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดแล้วก่อนครับ อ่ะแล้วก็มาตัวนี้ครับอาจารย์นะครับ ตัวนี้เป็น power SAE นะครับ PXM 10X ตัวนี้นะครับ PXM 10X ตัวนี้นะครับผม มือหนึ่งอยู่ที่13,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับผม 13,500 บาทเด้ออาจารย์ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมก็ จัดเลยครับพี่น้องราคาตัวนี้แสบดากนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมก็ ปล่อยอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับผม 9,500 บาทนะครับผมแล้วตัววาเทคตัวนี้นะครับที่เข้ามาใหม่ครับตัววาเทค ตัวนี้เป็น3,600 RMS นะครับอาจารย์ตัวนี้ครับ3,600 RMS นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมก็จัดเลยครับตัวนี้1ฟิวนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้1ฟิวนะครับผม ตัวนี้ปล่อยราคาอยู่ที่นะครับผม 16,500 บาทนะครับผม 16,500 บาทโอ้ราคานี้เสียบดากสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับผมนี่ครับ สติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับตัวนี้นะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดเลยนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดเลยเด้อพี่น้องนะครับผม อ่ะมาดูสินค้าเข้าบ้านตัวนี้นะครับอาจารย์นะครับ อันนี้อะไรนี่ก็แถมอะไรมาให้ แถมถุงครับลูกค้าแถมถุงมาให้ครับผม ตัวนี้นะครับโลเยนนะครับ1,200 V2 เนี่ยอาจารย์ตัวนี้นะครับL 1,200 V2 ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สภาพ บอกเลยว่า เมียไม่สวยเท่านะครับผมตัวนี้นะครับผมเมียไม่สวยเท่า power ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับสวยมากนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคานะครับผม6,200 บาทนะครับผม 6,200 บาทโอ้ราคานี้ถูกเด้อพี่น้องครับ โลเยน L 1,200นะครับ 6,200 บาทนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็คือแจ้งราคาไปแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตแต่สินค้าใหม่ๆนะครับที่เข้ามาภายในวันนี้นะครับผมอ่ะมาดู power ตัวนี้กันบ้างนะครับผม นี่ หม้อทมๆเลยพี่น้องเอ้ยจะนับเลยครับผมหม้อใหญ่ๆเลยทมๆเลยนะครับผม นะครับอ่ะด้านหน้าครับอาจารย์ ด้านหน้านะครับเป็นรุ่นPRO 3009หรือเปล่า นั่นนะนั่นอยู่ไหนอ่ะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับท่านไหนที่หาอยู่เด้อพี่น้อง ตัวนี้ขับ18ข้างละ4นะครับตัวนี้ขับ18ข้างละ4ได้นะครับแต่ฝาหลัง มันอาจจะไม่สวยนะครับแจ้งลูกค้าก่อนอันนี้ฝาหลังเด้อ นี่ครับฝาหลัง อาจจะไม่สวยนะครับแจ้งลูกค้าเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่สวยนะครับตัวนี้ปล่อยราคาอยู่ที่นะครับ ไปหาตัวเครื่องครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทตัวนี้ 9,500 บาทเด้อพี่น้องนะครับผม ขับ18ได้ข้างละ4เด้อครับตัวนี้นะครับผม 9,500 บาทท่านไหนที่หาอยู่เครื่องเดิมๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูมิกเซอร์ครับผม มิกเซอร์ อ่ะงูจงอางอยู่ในนี่ครับพี่น้องนี่ อะไรนี่ นี่พี่น้องเอ้ย ออโต้ครับ อีกลายหนึ่งครับลายหนึ่ง อ่ะนี่ครับ มิกออโต้สวยๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เช็ดให้ดูเลยครับ สวยๆเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หรอครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับจาก DHL ส่งพัสดุครับพี่
ซอยบักขามหวานรีสอร์ทปะ
ไอ้นี่เก็บเงินน่ะแม่
จักบาทครับ
เส้นหนึ่งเส้นแรก999 บาทเส้นสอง
อ๋อ
1,570
ครับครับเอาของมาเลยไอ้ผมหมูแล้วโอเคโอเคครับ
ครับมีสามเส้นเนาะอีกเส้นหนึ่งบริจาค
อ๋อโอ้มาพร้อมกันเลยโอเคโอเคป๋ามาเลยครับผม อุ้ย ลืมโทรบอก เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะนี่ครับ นี่ครับผม ฮัลโหลป๋า
ครับ
อันหูบ้านผมบอผมลืมบอกบ้านตัวละ
ฮะ
หูจักบ้านผมบอ
โอ้
โอเคโอเคโอเคป๋าผมมาเต็มหูโอเคโอเคครับครับ อ่ะออโต้ครับพี่น้อง24ช่องเด้อ เอฟเฟกต์ปกติพร้อม rack เลยครับพร้อมงูจงอางนะครับผมพร้อม rack เลยนะครับตัวนี้นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับปล่อยราคาอยู่ที่ ซื้อมาจากบาทวะ ตัวนี้ 7,500 ครับผม 7,500 พร้อม rack นะครับผม 7,500 พร้อม rack นะครับตัวนี้นะครับของออโต้แท้นะครับผม24ช่องเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมอาจจะพามาดูงูจงอาง อาทิตย์ ที่ไปใส่ละ ยกเข้าไปลงซอยผมนะ เดี๋ยวพาไปดูตัวใหญ่ครับ ยกไว้นี่ครับ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ FC ถามหาเยอะมากเลยครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า FC ถามหามากเลยผมได้มาแล้วนะครับผมตัวนี้ Soundcraft นะครับ Soundcraft 24 ช่องเด้อพี่น้องตัวนี้ครับ Soundcraft 24 ช่อง นี่ครับ Soundcraft 24 ช่องแท้นะครับผม แท้นะครับตัวนี้แท้นะครับดูอะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์นี่ครับอะแดปเตอร์ครับ นี่ครับตากล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะว่าของก๊อปของแท้แน่นอนนะครับอะแดปเตอร์ของแท้แน่นอนนะครับผมนี่ถ่ายตรงนี่ ที่เป็นใน อ่ะ นี่ครับพี่น้องแท้นะครับอะแดปเตอร์แท้ของ Soundcraft เด้อตัวนี้24ช่องนะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ 9,500 พร้อม rack นะครับผม 9,500 พร้อม rack แล้วก็ เอฟเฟกต์ Alesis นะครับผมตัวนี้หน้าทองตัวนี้น่าจะแท้นะครับผมนี่ครับด้านหลัง น่าจะแท้นะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่พี่น้องอะแดปเตอร์ของแท้เด้อนี่ครับ อะแดปเตอร์ของแท้ 9,500 mix 9,500 นะครับผมAlesis ตัวนี้นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา 1,700 บาทนะครับผม 1,700 บาทแท้นะครับนี่ครับ นี่โอเคครับผมปิดท้ายที่ดอกลำโพงครับ อ่ะอยู่กองนี้ นี่เด้อพี่น้องดอกลำโพง3ดอกจัดไปครับผม นี่3ดอกครับแต่ดอกขาดเด้อแจ้งลูกค้าก่อนขาดทั้ง3เลยนะครับผม3ดอกตัวนี้ 1,000 บาท นี่ท่านไหนหาสายช่างครับจบชิปนี้ครับผม 1,000 บาท3ดอกนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่ครับจัดเลยครับพี่น้องนะครับผมชิปนี้นะครับก็มีสินค้าเข้าประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมร้านลักษณ์ Electronic เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์ก็ขอบคุณ FC นะครับผมฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งพม่าแล้วก็ FC ต่างประเทศนะครับผมก็วันนี้ก็เอามาคลิปเอามาให้อาจารย์ดูประมาณนี้นะครับก็สินค้าเข้าประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ